สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ RoV The Player ครับ แล้วตอนนี้คุณอยู่กับผมเต็กซ่าครับ กับการเฟ้นหาทีมที่ดีสุดจากเทรนเนอร์ทั้ง 4 ท่านครับ
ทำไมคุณต้องทางการขนาดนั้นนะไปดูไหมเนี่ยเวลาเขาทำรายการอย่างนี้ก็ทางการขนาดนี้ไหมเนี่ย
เป็นเรียลลิตี้ออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ มันก็ต้องดูหล่อๆหน่อยครับพี่
เข้าใจว่ายิ่งใหญ่แต่มันต้องแบบว่าเฮฮาป่ะเข้าถึงน้องๆป่ะ
เขาบีบผมมาว่าพี่อย่าเป็นตัวเองนะพี่อย่ามาเดี้ยนอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ทักทายทั้ง
สบายๆอ่ะ
4 ท่านด้วยนะครับ มีพี่เซนติไมค์ชาแนลมิสทันแล้วก็เชลลี่ครับ 4 คนพวกคุณรู้ไหมเนี่ยว่าผมเอาพวกคุณมาทำอะไรกันวันนี้
ครับผม
พี่ดูหน้าผมดิ ผมงงไปหมดเลยชีวิตเนี่ย
ผม นักพากย์ไง ผมมาพากย์ไง
แล้วผมไม่ได้แกล้งด้วยผมบอกให้ผมงงจริง
บอกอย่างนี้นี่คือเรียลลิตี้ครั้งแรกแบบออนไลน์ในประเทศไทยที่เราจะให้พวกคุณทั้ง
เดี๋ยว เร็วมาก
4 คนมาเป็นเทรนเนอร์
เดี๋ยวใครเทรนเนอร์
ผู้เล่น
นักพากย์ไม่ใช่มาพากย์กับเหรอ
ไม่ใช่พี่ผมชวนพี่มาเนี่ยไม่ได้พี่ให้พี่มาพากย์คู่กับผมพี่จะต้องมาหานักกีฬาเข้าทีมพี่
เอ้า คือต้องมาแข่งกับพวกนี้
ไอ้3 คนนี้แหละพี่
เอ้าเพื่อ
พี่ไม่ได้ลงไปแข่งเองพี่ไม่ต้องกลัวโดนพวกมันตบพี่ไม่ได้แข่งเองพี่ต้องไปหาเด็กอ่ะ
อ๋อ หาเด็ก
คำนี้ไม่ใช่
โดยจะแบ่งเป็น 4 ทีมนะครับ เป็นทีมของเทรนเนอร์ ZienTi นะครับ เทรนเนอร์ไม้ เทรนเนอร์มิสเตอร์ซัน เทรนเนอร์เชอรี่ ผมจะมี mission ให้พี่ แล้วก็อีก 3 ท่านแบบการ Audition กติกาง่ายๆ เลือกลูกทีมด้วยภารกิจ Audition โดยเล่นโหมด 5v5 จากทางบ้านนะ นึกภาพตามผมนะ เปิดห้องให้ทางบ้านจอยเข้ามา คุณมีโอกาส 2 ครั้งนะ ครั้งหนึ่ง 5v5 เท่ากับว่าทั้งหมด 20 คน คุณต้องหา 5 ผู้เล่นที่คุณคิดว่าดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ
เปิดห้องแล้วเอาทุกคนก็ไปอยู่ในห้องเหรอ
ผมเปิดห้อง
พี่ติสอนเปิด member เอาแล้วกัน
เปิด member ได้เปิดห้องไปรวมกัน
ไม่ อันนั้นไม่ต้องสอน
ไม่ใช่ไอ้บ้า เปิดห้องแข่งขันในโหมด 5v5 ในเกม RoV ของเรา
อ่าฮะ
อ๋อเราเป็นคนเปิดเอง
นะครับ ใช่เราเปิดเอง
อ๋อโหมดธรรมดาไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์
ไม่ใช่ไม่ต้องบงต้องแบนอยากให้เห็นว่าทางบ้านที่เข้ามาเนี่ยเล่นได้อย่างเต็มที่ แล้วคุณจะได้เลือกได้อย่างเต็มที่
นอกจากที่จะมีแววตาที่เฉียบคมแล้วยังต้องวัดดวงด้วยว่าใครเข้ามา
โดยภารกิจนี้ทุกๆคนครับผมจะมีเวลาแบ่งวันให้ 2 วันด้วยกัน วันแรกเนี่ยคือวันจันทร์นะครับคือพรุ่งนี้ 4 พฤษภาคมตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นนะครับที่ผมจะเปิดห้องคัดเลือกสำหรับทีมเทรนเนอร์คนแรกก็คือเทรนเนอร์ซันคนต่อมาคือเทรนเนอร์
อืมครับผม
ZienTi วันแรกจะมี 2 คนนี้ที่มีโอกาสเลือกลูกทีมก่อนจากการเปิดห้องคนละ 2 ครั้งวันถัดไปก็คือวันอังคารที่ 5 พฤษภาคมบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นเช่นกันจะเปิดห้องคัดเลือกสำหรับเทรนเนอร์ไม้ชาแนลและก็เทรนเนอร์เชลลี่
ไม่อ่านดิไม่อ่านสคริปต์ดิ
ที่จะมีโอกาส เอ้ย เราบอกเลยว่า เรื่องของรายการมันเป็นเรียลลิตี้พี่ คนจะต้องเห็นนะครับว่าสายตามันล็อกแรกล็อก
อ๋อ
ไอ้
แรกอยู่ตลอดเวลา
ไม้ Channel กับผมคือพร้อมกันเลย
ไม่พร้อม เปิดของไม้ก่อน
ไม่พร้อมรอบใครรอบมัน
พอเปิดของไม้เสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ไม้ก็ดูผู้เล่นของไม้ไป
ได้เราอธิบายไม่เข้าใจคือเช
เข้า
เรามาสลับกันเดี๋ยวผมไปเป็นนักพากย์มันเป็นโค้ชให้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวเลือก
ผมว่าน่าจะสลับกัน
เอามาที่เอามานึกว่าเขาให้มาบ้างนะ
ไม่เอา
นี่
เดี๋ยวโดนมันตบ
อธิบายให้เข้าใจง่ายไม้กับเชอ่ะเดี๋ยวเลือกของเหลือจากพี่กับซัน
โอ้ของเหลือเลยอะใช้คำว่าของ
เอา
โอ้
เหลือเลย
ของ
3 ถึง
ยคุณผู้ชมทุกคนนะที่ดูอยู่ตรงนี้
5 ก็คือ
คุณดู react ทุกคนตรงนี้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนอีผลลัพธ์มันออก <laughs> ไอ้ที่ขิงขิงกันเนี่ย ตอนคุณยังไม่ได้ลูกทีมเนี่ยคุณก็พูดได ยเดี๋ยวถ้าคุณได้ rank มานะขอบเงินเงินขอบทองทองแต่ไม่มีผลึกเพชรอะไรอย่างนี้นะมีอะไรสงสัยถามได้เลยครับ
เออ ไม่มีแหละไม่มีแหละ
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้คุณบอกคุณว่าคุณสงสัยอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายคุณเชอรี่
อ๋อ ผมสงสัยว่าแบบเราสร้างห้องหรือทางทีมงานสร้างห้องอะผมงง
เดี๋ยวมีทีมงานสร้างห้องให้ 5v5 กับคุณแล้วคุณก็เข้ามาเป็นแมวมอง
ผมว่าคอยคัดเรื่องเดียว
แอบดู ใช่ครับแต่คุณไปเลือกผู้เล่นจากห้องของเทรนเนอร์
ได้
ZienTi เทรนเนอร์ไม้เทรนเนอร์ซันเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องเลือกแค่จากห้องของคุณที่มีโอกาสแค่2 ครั้งใช่
อ๋อ
ต้องเลือกของเหลือ
ถูกต้อง ไม่แน่ของเหลือมันอาจจะเป็นของที่ดีกว่าของเดิมก็ได้นะพี่คนเราเวลากินข้าวมันยังเหลือของอร่อยที่สุดไว้คำสุดท้ายเลย
เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วตอนที่เราเลือกกับ reaction เราอะจะไปอยู่ตรงไหนตอนที่
อยู่
เราก็
เรา
stream ช่องแต่ละคนเลย
ตั้งใจดูอะ
แต่ก็
อ๋อเป็น stream ช่องเรา
ใช
อืม
ด้วยเป็นช่องกลางด้วยมานึกว่าต้องไปภาคตรงนั้นซึ่งยังงงอยู่ทำไมอยู่ตรงนี้
่ อ้าว พี่ต้องเป็นเทรนเนอร์เป็นในฐานะผู้อาวุโสของชาว caster ทุกท่านที่ต้องมาสู้กับไอ pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังเมืองไทยพวกนี้แหละ
ตอนแรกไม่กดดันตอนนี้แบกรับไปเต็มเลย
ผมเคยมีประสบการณ์ในด้านนี้มาก่อนอยู่แล้วเป็นทั้ง player เป็นทั้งโค้ชและเคยแข่งรายการอย่างนี้มาแล้วด้วย
โอ
แต่ราย้การที่คุณเป็นโค้ชได้ข่าวว่าคุณแพ้นะ
พี่ตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไม้ ก็พูดถึงดังด้วยจังหวะนี้
เฮ้ยเป็นไงล่ะ จุกเลยเราจุกเลยเรา
คือเราไม่ต้องการชัยชนะเราต้องการความพ่ายแพ้เพื่อที่เราจะพัฒนาต่อ
ผมซะก่อนผมเลี้ยงเสือไว้นะ
แพ้วันนั้นเพื่อจะมาชนะวันนี้ใช่ไหมซัน
แพ้วันนั้นเพื่อจะมาแพ้วันนี้ต่อ
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับลิงดิ
จะบ้ากันละมัง
คุณ ขิงก่อนคุณมีอะไรมาขิงคุณเช
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เราต้องชนะ
คุณอย่าลืมว่าที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่ติพลาดตั้งแต่เชอรี่เล่นแมตช์แรกแต่เชอรี่ลงเล่นแมตช์แรกก่อนมิสเตอร์ซันจะลงเล่นก่อนมิสเตอร์ซันจะเป็นเทรนเนอร์ด้วยเอาขิงดิ
จริงๆผมเป็นคนที่เล่น RoV วันแรกของที่เซิร์ฟเปิดเลย แล้วเล่นจนถึงปัจจุบันนี้
ผมเล่นก่อนเซิร์ฟเปิดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไหม
เฮ้ย
เล่นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะครับ
ผมไปเล่นเซิร์ฟนอกก่อน
คนอื่นเกิดมาจับขวดนมผมจับโทรศัพท์เล่นเกมเลย
ตอน
โอ้โ
คือ
ยุคมิสเตอร์
ห
ผมไม่
ซันมันมีโทรศัพท์แล้วเหรอครับตอนเกิดมายังเป็นเพจเจอร์อยู่ไหมเหรอ
อยากจะขิงอะไรนะ คือถ้าไปเล่นเองเนี่ยไม่สู้ในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของการมองเนี่ยผมเป็นคนสร้างประโยคสุดจะทนคนอย่างเชนะ
แม่ใส่เลย
ยักษ์แดงยักษ์แดง
อยู่นะทุกวันนี้ยังอยู่นะฮะ
แต่พี่ติต้องเป็นโค้ชไงพี่ติไม่ใช่นักพากย์
พี่
นิว
ไม่ได้มาพาก
ด้วยเหรอ
พี่ไม่ได้มาพาก
พี่ไม่ต้องตั้งฉายาให้ใครตอนนี้
พี่ต้องทำให้ทีมตัวเองชนะให้ได้นะครับ4คนนี้ประสบการณ์แตกต่างคนละด้านพวกคุณคิดว่าพวกคุณจะคว้าแชมป์มาได้ไหมแล้วพาพวกเขาทั้ง5คนที่อนาคตจะเป็นลูกทีมของคุณไปถึงคำว่าแชมป์ได้ไหม เฮ้ยไม่มีใครมั่นใจในตัวเองกันเลยเหรอ
ผมกำลังประมวลผลอยู่
ผมจำ ความรู้สึกครั้งสุดท้ายที่
กำลังรอให้คนอื่นขิงอยู่
เห็นไหมครับอะไรผมชูถ้วยละ
อะไรวะ โง่
แก้ว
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 โทษทีแก้ว
เอาแก้ววะ
แม่งเอ้ยมองเห็นเป็นพลาสติกคนเดียวเลย
นี่ต้อง เรียน
ถ้าคุณอยากชูถ้วยนะครับทุกคนครับ
ทราบตามตรง อันนี้มีการโมฆะแล้วเขาโมฆะกันแล้ว
อ้าว
โมฆะอะไรนี่เขาแชมป์ลื่น
ความรู้สึกครั้งสุดท้ายที่แพ้เป็นยังไง
ผมไม่รู้อ่ะผมทำให้ทุกคนดูแล้วว่าผมก็แชมป์แล้วเรียบร้อย
ติไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวโมฆะ
แต่รู้แค่ว่ายังไงรอบนี้ผมจะต้องชนะให้ได้ฮะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
ผมดูจาก4 คนนี้แล้วผมว่ามิสเตอร์ซันดูจะจริงจังที่สุด
เออเสียงผมหาย
รอบที่ผ่านมาผมจริงโจ้มาตลอดรอบนี้ขอจริงจังหน่อย
แต่ไม่ค่อยจริงใจให้ได้ข่าวเราอ่ะ
ใช่ครับหลอกไปรั่ว อะไรเนี่ย
เติมด้วยเราอะไรครับเนี่ยสี่คนนี้เชิญชวนหน่อยครับว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับที่คุณจะมีโอกาสเลือกลูกทีมใครอยากเป็นลูกทีมใครก็เตรียมไปจอยกับพวกคุณได้แล้วพวกคุณมีอะไรดีที่เขาต้องมาเป็นลูกทีมคุณครับ
สวัสดีครับผม Mrsunz นะครับผลงานก็มีมากมายนะแต่หาไม่เจอก็อยากจะเชิญชวนใครที่อยากเก่งขึ้นนะครับเข้าห้องในช่วงเวลาที่ผมรอคัดเลือกลูกทีมเข้าแล้วกันนะครับช่วงเวลาก็กี่โมงอ่ะ
บ่าย 3 ถึง 5 โมงนะพรุ่งนี้เป็นช่วงเวลาของคุณก่อนคนแรกเลยครับซัน
บ่าย 3 ถึง 5 โมงนะ ใครที่อยากอยู่ทีมผมนะครับอยู่ในสังกัดผมก็เข้ามา ให้ทันแล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงอยู่กับผมมีทั้งความฮามีทั้งความเก่งออกไปนี่คุณได้ดีทุกคนนะยกเว้นผมนะ
คุณจะมีสาระหรือคุณจะจริงจังหรือคุณจะยังไงผมเป็นลูกทีมผมสับสนมากอ่ะเดี๋ยวไปดูที่พี่เซียนติบ้างดีกว่า
ถ้าน้องเห็นเป็นมิสเตอร์ซันอย่าเพิ่งเข้าน้องรอเข้าตอนพี่เดี๋ยวน้องผิด way แล้วของดีมาที่พี่ได้พี่กา
มี กรอบทอง
กรอบทอง
รันตีได้
โกอ่ะ
นี่คองโคเลอร์เหรอครับ
โกครับรอเข้าพิติเต็มเลย
ว่าผมอาจจะไม่ใช่ pro player แต่ว่าผมทำให้คุณเป็นสตรีมเมอร์ได้
พี่ติครับทานโทษที่นั่งอยู่เนี่ย
หรือจะเอาเรื่องอะไรมาขิง
stream ทุกคนเลย
เฮ้ยเราได้เรื่องคุณภาพเราเอาคุณภาพตรงนี้มาโชว์
สะดุด
เวลาเราตบทีม pro player มันสะใจแค่ไหนว่าทีม pro player ชนะไปก็เท่านั้น
บ่าย 3 ถึง 5 โมงต่อจากห้องมิสเตอร์ซัน
หลังมิสเตอร์ซัน เห็นมิสเตอร์ซันอย่าเข้าเห็นมิสเตอร์ซันอย่าเข้าเข้าของพี่เข้าของพี่
เอาอีกคู่วันแรกเขาขิงกันไปเรียบร้อยแล้วฮะวันต่อมาบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นเหมือนกันนะครับวันอังคารที่ 5 พฤษภาคมเป็นห้องของไม้ก่อนเชอรี่ไม้ครับเชิญชวนหาลูกทีมเลยฮะ
เปิดไมค์
ไม้บิ้วมาเลยครับท่านโทษ
เอาใหม่เอาใหม่
ขิงแบบไม่มีเสียงกูชอบ
เอาใหม่
เห็นใส่ยับเลย
โอ้ขายขำขายขำสวัสดีครับอยู่กับผมไม้กับรายการไม้ซีเอสน่าจะแบบคุ้นหูมากคำนี้ต้องบอกเลยว่าผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะครับผมเห็นการเล่นหลากหลายสไตล์บอกเลยว่าต้องมีประโยชน์กับการนำไปแข่งในรอบนี้แน่นอนครับชนะ pro player มันสะใจกว่าเว้ยนะพี่ตีนะเราสายสตรีมเมอร์
บอกได้คำเดียวว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้ทุกคนครับคุณอาจจะไม่มีผู้เล่นระดับ top server อยู่กับคุณเลยก็ได้กลับกันมันอาจจะมีผู้เล่นที่เป็น top server อยู่กับทีมใครคนใดคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับเชอรี่ครับเชิญชวนเลยฮะ
ครับสวัสดีครับเชอรี่ครับเป็นอดีต pro player ไปแล้วตอนนี้ก็จริงๆเด็กเล่นเกมไม่เป็นเลยเข้ามาจริงๆเชก็สอนให้เล่นได้จริงๆของเชคือใครเข้ามาก็ได้เชสามารถปั้นให้เป็นเพชรได้หมด
โอ้ บอกดิเราก็มาแบบเราไปเป็นแชมป์เรารู้หมดแหละทุกเส้นทาง
ผมรู้หมดว่าเส้นทางแชมป์มาทำยังไง
โอ้มิเตอร์ซัน
เส้นทางแชมป์เดินย้อนกลับมาเดินย้อนกลับมาที่
เลยย้อน
stream ผมก็ถึงแล้วครับ
มีคนเงียบอยู่คนหนึ่งมีคนเงียบอยู่คนหนึ่ง
ฮะ กลัว
คุณนั่นแหละครับคุณฮะอะไรครับ
เป็นภาษาใบ้ไปแล้ว
คือผมจะบอกนะว่าคุณอาจจะได้คนละถ้วยสองถ้วยกันแต่ผมมาหยิบมาทุกถ้วยแล้วตอนเซตงานนะผมแอบหยิบทุกถ้วยแล้ว
ได้สัมผัสทุกถ้วยแล้ว
หยิบไปถ่ายรูป
โหจางว่ะ
แน่
พี่
จางมากเลยอ่ะ
ผมพยายามช่วยแล้วพี่มันไม่ไหวว่ะ
มากเลยว่ะ
เราไม่เจอกันพักเดียวพี่กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอ
มันฝืดแล้ว
เป็นอย่างนี้ไปนานแล้วจริง
งั้นวันนี้รบกวนเวลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วขอให้ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้เตรียมเลือกลูกทีมมาแล้วกันครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้เลยไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ